ค่ะทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะว่าชะตาผู้ที่เกิดวันอังคารนะคะ ภายในเดือนกันยายน หกห้า นี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ภาพโดยรวมนะคะ หน้าไพ่ขึ้นมาสวยมากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการเรียนการงานความรักสุขภาพนะคะ การลงทุนนะคะ การทำอะไรก็ตามแต่เนี่ยถ้าท่านหวังนะคะในความสำเร็จเนี่ยท่านได้แน่นอนนะคะ หมายถึงว่าภายในเดือนกันยายนนี้ถือว่าเป็นเดือนทองนะคะ เป็นโอกาสทองของคนที่เกิดวันอังคารอย่างแท้จริงเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้เสริมดวงนะคะ ด้วยการทำบุญในศาสนาของตนนะคะ อะไรก็ได้นะคะ ที่เราทำแล้วเรามีความรู้สึกสบายใจแฮปปี้นะคะ ค่ะ ถ้าถูกใจนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดคอมเมนต์ให้พี่จิ๋วด้วยนะคะ และที่สำคัญเนี่ยก็คือว่าถ้าท่านใดนะคะ ต้องการความสำเร็จนะคะ บุญที่ควรทำเนี่ยก็คือว่าในเรื่องของนะคะ การเดินทางนะคะ เรื่องของยานพาหนะ เรื่องของค่าน้ำมันรถต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบริจาคในมูลนิธิต่างๆ วัดวาอาราม หรือว่าการกุศลต่างๆนะคะ ที่เกี่ยวกับเรื่องของน้ำมันนะคะ หรือว่าการซื้อรถนะคะ หรือว่าการซ่อมแซมรถนะคะ ก็จะทำให้นะคะ ชีวิตของท่านเนี่ยไม่มีที่ติเลยค่ะ ภายในเดือนกันยายนนี้นะคะ ค่ะ ถ้าชอบนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจ กด กดคอมเมนต์ให้พี่จิ๋วด้วยนะคะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันต่อไปค่ะว่าชะตาผู้ที่เกิดวันพุธจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามค่ะ